เย้ตังเดี๋ยวตังไม่
อ่านวัดยึดว่าตรงคุณครูมอบแผ่นงานให้กลุ่มละกลุ่มคู่ละหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็คู่นั้นก็จะมีแต้มอยู่ทั้งหมดสิบแต้มอยู่บนโต๊ะแล้วครูอ้อยและครูอาร์ตก็จะทายคำให้นักเรียนอ่ะอาร์ตพร้อมยัง
อ่าพร้อมนะครับ
อ่ะอาร์ตพร้อมครูอาร์ตกับครูอ้อยจะเป่ายิงอ่ะพร้อมยังคะอ่าพร้อม
มา เดี๋ยวเรากำหนดหรือยังว่าเอาแถวแนวตั้งหรือแนวนอน
อ้าว อ่ะอ่ะอย่าตั้งเนาะเริ่มเริ่มอย่าตั้งนะ
ฮะ แนวตั้งหรือแนวนอนแนวตั้งเราเอาไปแล้ว แนวนอนเราก็เอาไปแล้ว รอบนี้คุณครูอยากได้แนวทะแยงลูก
เออ
เออก็คือ
เสียง
เฉียงนะลูกทะเนทะแยงจากซ้ายไปขวา
อ่า
บนหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะลูก
เอ้ยใช่ใช่เอ็กอะไรเอ็ก
แยกกันเนาะยังมียังยกยิงจุก
อ่า
ยิงจุก
อ่า
ยิงจุก
อ่า
ยิงจุกยิง
อ่า
ใครชนะลูก
ชนะ ทำดีๆ
ครับครับ
ทำดีๆคุณครูอยากได้คำว่า สอเอือ เสือ
มีไหมลูกมีไหมมีไหม
มีมีมี
สอเอ้ย
อยู่ไหนลูก
สอเอือเสือไม่เอกเสือ
โอ
สอเอื้อเสือเออเก่งมาก
เจอแล้วครับ
อ่า
ตรงนี้มีไหม
มีไหมลูก
มี
ช่วยกันร้องลูกยังเออเย้โอ้ยังมียังยังเออ
มาแล้วอ่ะ
คุณครูเอาคำว่า รูปู รู
มีไหมไหนรู้ลูกโอ้เขามี
ปู
ก็ ไม่มีมีแต่ตาโป
ตั้งดีกว่า มาทุกคนช่วยกันร้องยังมีโอ้ต่ออีตี
อีได้เออต่อ
เก่งแล้ว
ต่ออีตี
เริ่มอ่านได้แล้วเว้ยเอ้ย
อ่าเพราะอ่านคำนี้ได้ถึงเอาคำนี้ไง
ใช่
เออ
เยาปากกระเป๋ายิงชุบยิงชุบ
ไป
เออใครชนะ
คุณครูนะ
คุณครูอาร์ตชนะ อ่า
คุณครูจะเอาคำว่าหออูหู
เออ มีแล้วมีแล้ว
มีไหมลูก
เออ มีไหมมีด้วยมีด้วยมีด้วยด้วยเออ
หออูหู
เอาเอาคุณครูคุณครูเป่าเป่าหน่อย
อ่ะ
เป่าหน่อย เป่าหน่อย อ่ะ
อ่ะช่วยกันร้องทุกคน เออ
อ่า
เอาละต่ออาตาอ่า
ปาตามีไหมคะ
ไหนต่อตาไม่มีเหรอคะมีมีเว้นไปก่อน
โอ้ไม่มีเก่งจัง
อ่าครบยังลูกเติมหรือยังโตอาตา
เอาชาชา
เอาพูดนี้บ้างอ่าอันนี้อะไรลูกเออ I love you โอ้โหเอาไหมเอาไหม
มีเด้
ยัง
ยังเฮ้ยคุณครูเอาคำว่า
มีไหมมะละกอ
ก็
ไหนมะละกอ
มีไหมลูกเออมี มี
มะ
มีไหมลูก
ละกอมีไหมครับ
เออได้แล้วได้แล้ว